Mm. Coconut.
Yeah.
Coconut. No, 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 no. <laughs> Really?
Really?
In there?
Yes.
Okay.
It's nice.
It is like, wow. I have no idea. It's nice.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow with Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาทำบัวลอยสาคูไข่หวาน จะน่ากินและง่ายขนาดไหนไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนผสมวันนี้นะคะ ก็จะมีสาคูเม็ดเล็กค่ะหนึ่งถ้วยตวง
กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
น้ำตาลปี๊บค่ะเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ใบเตยนะคะสองใบนะคะเนี่ยค่ะฉีกเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนิดนึง
เดี๋ยวเราจะเอาสาคูของเรานะคะ ไปล้างน้ำนะคะ โดยการที่เอาเขาใส่ในกระชอนนะคะ แล้วก็เปิดน้ำใส่ ให้น้ำผ่านลงไปล้างสิ่งสกปรกแล้วก็เศษแป้งออกนะคะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปิดน้ำใส่แช่เขาไว้ สิบห้า นาทีค่ะ
ระหว่างนี้เราก็จะมาเตรียมน้ำกะทิของเรากันนะคะ โดยการที่ใส่กะทิลงไปในกระทะน้อยๆของเรานี่นะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไปเลย สำหรับใครที่ชอบหวานน้อยหวานเยอะอะไรปรับได้นะคะ อันนี้สำหรับความหวานนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ แล้วเราก็จะคนให้น้ำตาลละลาย ใส่เกลือตามลงไปค่ะ
แล้วเราก็จะคนให้เกลือกับน้ำตาลละลายเข้ากันดีเลยนะคะ พอน้ำตาลกับเกลือละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบเตยลงไป เนี่ยค่ะ เราใช้สองใบ แล้วเราก็ฉีกฉีกฉีก ขยำขยำให้กลิ่นหอมออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราจะพักเขาไว้ก่อนนะคะ พอสาคูของเราครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ แล้วเราก็จะมาปั้นเขานะคะ
สำหรับขนาดนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปลวกนะคะ
เวลาเราเอาสาคูลงไปลวกนะคะ น้ำต้องร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ร้อนประมาณนี้ เราไม่ใส่ตอนน้ำเย็นนะคะ เพราะเดี๋ยวสาคูของเราจะละลายค่ะ ก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปเลย พอสาคูเขาเริ่มสุกนะคะ เขาก็จะลอยขึ้นมา พอเขาลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะต้มเขาต่ออีกห้านาทีนะคะ เพื่อให้ข้างในเขาสุกค่ะ
ระหว่างนี้เราจะคนด้วยนะคะ เพื่อให้ความร้อนโดนตัวสาคูของเราทั่วกันนะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้บัวลอยสาคูของเราตัวเหนียวและใสนะคะ คือเราจะเอาเขาไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ โดยการที่ใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำเพื่อที่จะให้น้ำเย็นจัดเลยนะคะ แล้วเราก็จะเช็คว่าตัวสาคูของเราได้หรือยัง ถ้าเราเอาไปน็อกน้ำเย็นแล้วไม่มี ขาวๆตรงกลางนะคะ ก็คือได้แล้วค่ะ ตักเขาขึ้นน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพักตัวสาคูทิ้งไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ เราก็จะมาทำน้ำกะทิกัน โดยการที่เอากะทิ น้ำตาลเกลือที่เราละลายไว้มาตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวเข้าไปแบบนี้เลย พอเขาเดือดนะคะ นี่ได้แบบนี้ เราก็จะใส่ไข่ลงไป จะค่อยๆใส่ทีละฟองนะคะ จะตอกใส่ถ้วยไว้ เพราะว่าเรากลัวว่าไข่มันจะเสีย ถ้าเราตอกลงไปในกระทะเลยอะ่ะ เดี๋ยวถ้ามันเสียก็คือจบเลยอะค่ะ ไม่คนนะคะ ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวเขาจะลอยขึ้นมาเอง ระหว่างนี้เราก็จะตักใบเตยออกได้เลยค่ะ พอไข่ลอยขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะตักไข่ออกพักไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ตักทีละฟองเลย พอเราเอาไข่ออกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวบัวลอยที่สะเด็ดน้ำแล้วลงไปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัวบัวลอยของเราคือใสมากๆเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วคนนิดนึงนะคะ ให้เขาโดนความร้อนทั่วๆกัน แล้วก็ทิ้งก็ไว้ให้เดือดค่ะ เดือดแค่ปุดๆก็พอนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟยกลงจะเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บัวลอยสาคูไข่หวานของเรา ตัวสาคูคือใสมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
สาคูคือหนึบมากแม่
บาย
ฟินสุด อืม สุดจริงๆ